Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักมากับก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูอู้หู อีตอนนี้ยายคนนี้ มีข้อความมาฝากอีกแล้ว <laughs> โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ชอบการอ่านไพ่ของแม่มด ถูกจริตถูกตาถูกใจรู้สึกแบบ เอ้ยยายแม่มดน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดข้าวปุ้นได้นะคะ หรืออยากจะช่วยอ่าอยากจะสมทบทำบุญกับแม่มดข้าวปุ้นห้าบาทสิบบาท เพื่อเป็นการซื้อไพ่หรือสนับสนุนช่องของแม่มดเนี่ย หรือเป็นการแบบว่าอ้าจ่ายค่าครูแม่มดที่แม่มดเอ่อเปิดไพ่น่ารักน่ารักหรือเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังก็ ยินดีค่ะนะห้าบาทสิบบาทก็ได้นะคะเพื่อนๆแม่มดก็จะเอามาทำบุญนะคะทำบุญใส่บาตรทุกๆเช้า แล้วก็ไปวัดทุกๆวันพระนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสหรืออะไรแม่มดก็จะ โอนไปทำบุญเอ่อเกี่ยวกับสัตว์บ้าง หรือก็ซื้อสัตว์มาปล่อยอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ส่วนมากถ้าซื้อมาปล่อยแม่มดก็ไม่ได้ซื้อสัตว์ใหญ่หรอกนะเพื่อนๆก็จะปล่อยปลาปล่อยนกอะไรแบบนี้ค่ะ เต่าอะไรแบบนี้นะ จะให้ปล่อยปลาวาฬปลาฉลาม ก็ไม่น่าไม่น่าจะไหวเพื่อน นะคะ อ่ะมาดูที่ความสัมพันธ์ ถ้าความสัมพันธ์มันใช่จริตมันได้นั่นแปลว่าเป็นข้อความของคุณแต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ใช่จริตมันไม่ได้นั่นแปลว่า ไม่ ไม่ ไม่ไงเพื่อน มันไม่ใช่ข้อความของเพื่อนนะคะ แต่มันเป็นข้อความของเพื่อน อือฮึอ่ะฮะ อือฮึ สาธุ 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 ขอบคุณเป็นสัมพันธ์กันไม่หมดขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปก็ก็ก็คลิปนี้ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อน และบุญบารมีของเขาคนนั้นที่จะฝากข้อความถึงเพื่อนๆ ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะเจ้าค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พลังงานแม่นยำมา ความสัมพันธ์ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า ได้สำรับ The Tower อะไร The Tower มาทำไมใต้สำรับเป็น The Tower ทำไม หนึ่ง Tower มาคือเร็วๆนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เขาเป็นขออ่านสองลักษณะ หนึ่งคุณจบกันแบบงงๆแบบ พังแบบงงๆอ่ะเพื่อน Tower คืออะไรที่มันจบกระทันหัน หรือพังพังแบบ ไอ้จบแล้วเหรอ ยังไม่ถึงไหนเลย ยังไม่ได้ปะปะเท่งๆกันเลยแบบอ่ะฮะจบแล้วอืมแล้วไง ไปต่อ แล้วยังไง ฉันต้องรอไหม จะต้องไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหม ฉันต้องคิดถึงคุณอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันจบกันแบบกระทันหันจบแล้วมันก็ถูกแช่แข็งโดย The World เพื่อนต้องมาแบบ เรียนรู้กันอยู่ตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขอยู่คนเดียวให้มีความสุขเขาก็เหมือนกัน คุณสองคนพอจบกันแล้วเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบว่า ความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาไม่ได้ไปต่อ แต่ชีวิตเราต้องไปต่อ ก็เลยต้องมาจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง เรียนรู้เองว่าจะจัดการยังไง การไม่มีเขาแล้วอยู่ให้มันมีความสุขเนี่ย เพื่อนๆก็เลยชอบมาดูดวงกับแม่มด นะเพื่อนๆก็เลยต้องมาดูแม่มดข้าวปุ้นนะคะ โอเค เอ้ย มีอะไรอีก King of Swords นะ แล้วก็มีเอ่อ มีราชาดาบ มีอัศวินดาบ มีห้าเหรียญ ห้าเหรียญปัญหา The Hangman อ่ะ energy ของฝั่งเพื่อนก่อนแล้วกัน ของฝั่งเพื่อนนะคะ ของฝั่งเพื่อน ฝั่งเพื่อนตอนนี้ตื่นรู้มากแล้วนะ เพื่อนรู้ เพื่อนรู้อะไรเยอะเลย รู้ว่าแบบต้องใช้ชีวิตยังไง ต้องดำเนินชีวิตต่อไปยังไง เพื่อนจะไม่ ไม่ จะไม่ยึดติด จะไม่อยู่กับอะไรที่แบบ โอ๊ย ผ่านมาแล้ว มันก็คืออดีตแม่ฮัลโหล เพื่อนเก่งจัง ตบมือให้ energy ของเพื่อนคือดี ดีแล้วเพื่อนทำต่อไปนะคะ ไม่ยึดติด แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อนตอนนี้เพื่อนตื่นรู้กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ รู้ว่าความสัมพันธ์มันควรจะ step by step ไปยังไง แต่ตอนนี้หลักๆคืออยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่เอาไงตัด นะ เพื่อนตอนนี้มามุ่งกับการทำงาน หาเงิน หาเงิน แล้วก็หาความรู้ องค์ความรู้ใส่ตัวเองดีกว่า หาสิ่งดีๆ หาพลังงานดีๆ หาอาหารให้สมอง เสพแต่เรื่องดีๆ ดีกว่า เพื่อนเก่งมาก น่ารัก number one <laughs> อ่ะ ฝั่งของเขา ฝั่งของเขาตอนนี้นะ ชีวิตเขาปัญหาเยอะมาก หนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับการงานแล้วก็การเงิน หลักๆเลยเงิน เขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน เขาน่าจะหมุนเงินไม่คล่องมือ หรือบางทีมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินเขา หรือบางทีมีคนมาติดเงินเขา แล้วก็ไม่คืนเงินเขา หรือบางทีเขาอาจจะโดนโกงก็ได้ หรือเขาเอาเงินไปลงทุนแล้ว มันก็ มันก็ยังไม่ได้ผลกำไร ปัญหาของเขาคือแบบห้อยหัวเพื่อน ห้อยหัว The Tower แบบ จบ หรือเขากำลังจบกับอะไรแบบกระทันหันแบบ ต้องห้อยหัวแบบ อ๋อ คิดไม่ออก หรือบางอย่างอยู่ในอยู่ในกระบวนการความคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะ แต่คนคนนี้ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรอก สู้ชีวิตเหมือนกัน แม้ energy ของเขามันจะช่วงนี้เขาน่าจะได้รับวิบากกรรมหรือผลกรรมอะไรที่ทำอยู่ในเวลานี้นะคะเขาอย่างนี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้เขาส่งผลบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเขาด้วยแล้วกันนะคะ หรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเขาคุ้มครองเขานะเพื่อนๆนะ ไม่โกรธไม่เกลียดกันนะคะ ข้าวปุ้นหวังว่าเพื่อนๆคงแบบว่าต่อให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนา หรือเขาเป็นคนรักที่มันไม่ดี เขาจะเป็นคนไม่ดีในสายตาเพื่อน ความโกรธ ความเกลียด ความอาฆาตริษยา ไม่ได้ส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ ควรจะอโหสิกรรมนะคะ เพื่อน นะ ถ้าเขาเคยทำไม่ดีต่อเพื่อนหรือว่าอะไร หรือเพื่อนเองอาจจะทำไม่ดีต่อเขาอะไรเงี้ย อโหสิกรรมให้กันและกันนะเพื่อนนะ นะ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาด้วยนะคะอวยพรให้เขาพบเจอแต่สิ่งดีๆ ฝั่งเขาพลังงานคือ <laughs> ไม่ไหวอะเพื่อน แต่เขาพูดมองว่าพอทุกอย่างมันรวมตัวกัน Tower กับ The World เกิดขึ้นคือ เร็วๆนี้ พวกคุณจะได้พบเจอกันแบบปุบปับฉับพลัน เอ๊ะอีหยังวะอ๋อได้เจอกันอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อน นะข้อสำหรับพวกคุณนะ คุณอาจจะเจอกันแล้วแบบอ้าวเจอกันได้ไง ตกใจอะไรแบบนี้ นะเพื่อน โอเค ไปแค่นี้ <laughs> ข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงเพื่อน ที่น่ารักของแม่มด สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นขอฟังข้อความของเขาหน่อยนะคะ ข้อความของเขาคนที่กำลัง ชดใช้วิบากกรรมของตัวเองอยู่ในเวลานี้ โอ้ my god อืม ตรงกลาง สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มด เธอ แหม เดี๋ยวนี้ แซ่บขึ้นเยอะเลยนะ สวยขึ้นเยอะ หล่อขึ้นเยอะ ดูมีเสน่ห์ ดูมีออร่า ใครก็คงเข้ามาจีบเธอเยอะดิ ฮะ ถือกล้องส่องทางไกลนี่ แอบสืบ แอบส่อง เราอยู่หรือเปล่า หึ เรา อยากเริ่มต้นใหม่อะเธอนะ ไม่รู้ว่าถ้ากลับมาขอโอกาส เธอยังจะสนใจเราไหมอะ เราอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีกับเธอจนเธอไม่ไว้ใจ แต่เรา อยากจะคุยกับเธอมากๆเลยเวลาเนี้ย ช่วงนี้เราก็หมกมุ่นแต่กับการทำงานอะ งานของเรามันมีปัญหา มันมีอุปสรรค มันมีสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาทุกๆวันอะ มันเลยทำให้เราสองคน ไม่ได้พบเจอกันหรือว่าไม่ได้ มีเวลาให้กันและกัน เราก็ทำแต่งานอะ อืม แล้วงานของเรามันก็ปล่อยให้คนอื่นรับผิดชอบไม่ได้ด้วย เพราะเราไม่ไว้ใจใครอะ เราส่องเธอนะ เราสนใจเธออยู่ พอส่องแล้ว มันก็อด เป็นกังวลไม่ได้ เพราะตอนนี้เธอมันดูดีเหลือเกินน่ะ และตอนนี้เราก็อยู่แต่กับงาน เวลาว่าง ก็แอบส่องเธอ พอให้หายคิดถึงอ่ะ เรายังรอช่วงเวลาที่เราสองคนจะได้พบเจอกันนะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคมันจะ เยอะมากมายแค่ไหนอะ แต่เราคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราคงได้พบเจอกันแหละ เจ็ดด้วย เราอะคิดเรื่องเธอหลายเรื่องเลยนะ ถ้าได้เจอกันครั้งเนี้ย เราคิดว่าเราจะ พูดกับเธอยังไง ทำท่าทาง ต้องเข้าหาเธอยังไง ให้เธอสนใจเรา ให้เธอมองเราบ้าง <laughs> เพราะเราอ่ะ ก็ไม่รู้เป็นไร เรารู้สึกผูกพันกับเธอมากๆ มากแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันอะทั้งๆที่มันผ่านกันมานานแล้วอะ ทั้งที่มันห่างหายกันมาก็ นานโขอะเนาะ แต่ก็ไม่เคยลืมเธอเลยนะ ไม่เคยลืมเลย อยากให้วนกลับมาอีกสักครั้งหนึ่ง เราก็คิดเหมือนกันนะว่าเธอน่าจะเป็น คนรักเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า เราในอดีตชาติหรือเปล่า ทำไมถึงผูกพันแบบบอกไม่ถูก ตอนเนี้ยชีวิตเราอะ มันมีหลายอย่างที่ต้องทำ มันไม่ได้เป็นอิสระ มันไม่ได้ อยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองได้ แต่ตัวเธอสิ อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไป เราไม่อยากให้เธอเป็นแบบนั้นเลยอะ เราหวง เพราะเราเนี่ย ตอนเนี้ย จะไปพบเจอเธอ หรือจะขยับตัวไปไหน อยากไปเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว อยากพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน ปัญหามันรายล้อมไปหมดเลย อุปสรรคในชีวิตเราเยอะนะ แม้ตอนนี้เธอแทบจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเราเลยด้วยซ้ำ แต่อยากให้รู้ว่าชีวิตเราอะ ปัญหามันเยอะ เยอะมากๆ เราจึงไม่อยากดึงเธอเข้ามาในช่วงเวลาเนี้ย ไม่งั้นเธอคงปวดหัว ถ้าต้องมาอยู่ข้างกายเรา แล้วต้องมารับรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เราเจอ แต่เธอก็เป็นหนึ่งปัญหาที่เราแก้ไม่ตกเหมือนกันอะ เราไม่สามารถเอาเธอออกจากหัวได้เลย ปัญหาเขาเยอะจริงๆนะ ดาบขึ้นเนี่ย อีตาธาตุลมปะเนี่ย แม้ปัญหาอุปสรรคเรามันจะเยอะนะ เราก็พร้อมที่จะไฟกับทุกๆอย่างนั่นแหละ แล้วก็ในความสัมพันธ์ของเราสองคนด้วย เราไม่ยอมแพ้หรอก แต่ขออย่างเดียว ถ้าวันหนึ่งเราได้พบเจอกัน วันหนึ่งที่เรากล้ามากพอที่จะทักไปหาเธอ ที่จะพูดคุยกับเธอ ที่จะก้าวเข้าไปหาเธอ อย่ามีกำแพงใส่เราได้ไหม อย่ามีอีโก้ใส่เรานะ แล้วก็อย่าเดินหันหลังให้เราด้วย เรา เรากลัว ใบสุดท้าย เด็กด้วย เราอยากขอโอกาสกับเธอนะ เราอยากบอกเธอว่าเรารู้สึกดีกับเธอมากๆ และอยากเข้าไปขอโอกาสจากเธอ แบบเนียนๆอ่ะ อาจจะชวนเธอไปดื่ม พอเธอเมาแล้วเราก็พูดอะไรหวานๆให้เธอฟัง เผื่อเธอจะเคลิ้มตามเราบ้าง เผื่อน้ำเมามันจะทำให้เรากล้าที่จะสารภาพรักเธอก็ได้ อือฮึ <laughs> ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ที่น่ารักของแม่มด โอเค ข้อความจากเขาถึงเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มด วันนี้แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงานน่ารักน่ารักก๊อกก๊อกก๊อกประมาณนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นของเราลำลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>